สวัสดีครับชัดเจนพันธุ์ข้าวครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวสายพันธุ์ไทยครับวันนี้อยู่กับผมนายชัดเจนครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปฉีดพ่นนะครับยานะครับ ก็เป็นธาตุอาหาร หลักธาตุอาหารรองให้กับนะครับนาข้าวนะครับซึ่งวันนี้ผมได้ใช้บริการของ ทีมงานเดชพาณิชย์นะครับในการมาฉีดพ่นยาโดยใช้โดรนนะครับที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะฮะ เป็นโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ ก็เอามาฉีดพ่นนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะครับแล้วก็ นะครับเป็น ยา ฆ่าหนอนนะครับแล้วก็ยาป้องกันเชื้อรานะครับ ในนาข้าวเนาะนะครับก็ วันนี้ก็ได้ใช้ทีมงานของเดชพาณิชย์ครับมาให้บริการถึงที่เลยนะฮะ วันนี้วันที่1ตุลาคมครับ2563ก็เป็นโค้งสุดท้ายของการนะครับให้ปุ๋ยรับรวงนะครับกับข้าวไวแสงนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ ครับมาฉีดพ่นฮอร์โมนฉีดพ่น อาหารให้กับต้นข้าวนะครับในช่วงที่ข้าวกำลังจะนะครับรับรวงนะครับกำลังจะออกรวงและโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเราไปชมกันครับว่านะครับการใช้โดรนพ่นยานั้นเป็นอย่างไรนะครับเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเลยทีเดียวครับครั้งแรกเลยทีเดียวนะ <laughs> ไปชมกันนะ อันนี้คือทั่วแล้วนะครับแปลงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปดูอีกแปลงหนึ่งครับอันนี้ จะมีต้นกล้วยอยู่นะครับต้นกล้วยคืออุปสรรคนะครับในการบินโดรนนะครับเพราะว่า ใบพัดของโดรนนะครับจะมีลมที่หมุนแล้วมันมีโอกาสที่จะดูดเอาใบกล้วยนะ เข้ามาติดกับใบพัดได้นะครับก็ต้องใช้การบินด้วยมือนะครับ เพื่อให้อยู่ห่างต้นกล้วยให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ ต่อมาเสียเก้นจะบินมือนะฮะ ไปแล้ว จวดเลยครับแปลงยาวๆอย่างนี้จวดเลยจวดไปเลยนะฮะ แปลงยาวก็ไม่ต้องเลี้ยวเยอะครับ ซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวาครับผมที่ทุกท่าน เห็นอยู่ตอนนี้คือเสียเก้นนะครับเจ้าของโดรนของเรานะครับจากร้านเดชพานิชนะครับสาขาสร้างคอใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคเสียเก้นบินมาชั่วโมงบินประมาณเท่าไหร่แล้วครับโดรนเครื่องนี้
ประมาณ100 200 ชั่วโมงนะครับ
200 ชั่วโมงบินไปประมาณกี่ไร่แล้วครับ
ประมาณ200กว่าไร่ครับ
200 กว่าไร่แสดงว่าเพิ่งซื้อมาเนาะ
ครับผม
ใหม่ถอดซิงเลยแต่ว่าก็ บินได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะฮะเท่าที่เห็น <laughs> เริ่มเซียนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
เป็นยังไงครับการบินโดรนกับการใช้คนฉีดพ่นนี่ต่างกันไหม
ต่างกันครับ ถ้าโดรนบินจะไม่ได้ลง แต่ว่า
คนจะไม่ได้ลงไม่ต้องสัมผัสสารเคมีเลย
ใช่ ถ้าคนพ่นเองจะ เสี่ยงต่อ สารเคมี มากมายนะครับ
ไม่เหนื่อยด้วย
ไม่เหนื่อยด้วย
<laughs> ยืนอยู่
เร็วด้วย
แป๊บเดียว10 ไร่นี่ใช้เวลานานไหม
ประมาณชั่วโมงกว่าครับ
ชั่วโมงกว่าโอ้ยถ้า10
ครับผม
ไร่ของผมนี่3 วัน <laughs> 3 วันนี่เสร็จหรือเปล่าไม่รู้
<chuckles> โดรนพ่นประมาณชั่วโมงกว่าครับ10 ไร่
คือโดรนทีนี้ไม่ได้ใช้น้ำมัน
ไม่ได้ใช้น้ำมันครับ ใช้พลังงานแบตเตอรี่ครับผม
ใช้ แบตเตอรี่อย่างเดียวก็ชาร์จเอา
ครับผม หมดก็ชาร์จ พอดีวันนี้ไม่ได้เอาเครื่องชาร์จมาลืม
ก็ชาร์จ
<chuckles>
แต่ว่าก็มีแบตมาเต็มที่
ครับผม
10 ไร่สบาย
สบายครับ หมดประมาณ 6ก้อนได้อยู่ครับ
6 ก้อนเนาะ10 ไร่อ๋อ
ครับ 6ก้อนได้อยู่
ครับ ก็รับพ่นทั่วพื้นที่
ครับ
นะครับ
ทุกจังหวัดครับผม
ทุกจังหวัดเลยว่าแต่ติดต่อมา
ครับผม
นะครับ ส่วนราคาเป็นยังไงครับ ราคาการพ่นอัตรา
ราคาก็เข้าสู่ เดือนปกติแล้วก็150 บาทต่อไร่หนึ่งครับผม
ต่อ1ไร่ อันนี้เฉพาะค่าพ่น
ครับผมเฉพาะค่าพ่นค่ายาเจ้าของแปลงมีเองหรือว่า
ส่วน น้ำยา
มาติดต่อที่ร้านสาขาก็ได้นะครับ
ได้หมดอยากได้อะไรจัดให้
ครับผมพ่นทุกอย่าง
ทุกอย่าง
คุมหญ้า
คุมหญ้า
ในนาข้าว
ก็ได้
ครับผมคุมหญ้าในนาอ้อยก็ได้นะครับ
นาอ้อยก็ได้อีกต่างหาก
สวนอ้อยสวนมันคุมได้
สวนอ้อยสวนมันข้าวโพด
ข้าวโพดได้ครับ
ได้หมดเลยครับ
ครับผม อยู่ที่ว่า เจ้าของแปลงจะให้พ่นยังไงครับ
อยากได้ยังไงสั่งได้หมด
ครับผม
นะครับ คิดเป็นไร่
คิดเป็นไร่ครับคิดเป็นไร่เหมือนเดิม
ส่วนน้ำยาก็แล้วแต่ว่าเจ้าของนาจะเอายังไงจะมีเองหรือว่าให้ร้านจัดให้ก็คุยกันไปตามนั้น
ครับผมครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทางเสียเก้นแล้วก็ทีมงานเนาะที่มาให้บริการในวันนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ไปชมการบินมืออีกแปลงหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยว เหลืออีกนิดนึงครับครับผม
เหลืออีกนิดนึง autopilot อีกนิดนึงแล้วก็ไปบินมือกัน ฝากเบอร์โทรหน่อยครับฝากพิกัดร้านหน่อยครับว่า
พิกัดร้านอยู่มีเดชพนิชสร้างค้อแล้วก็เดชพนิช นาคูเดชพนิช กุชินารายณ์ครับแล้วก็
ห้วยพึ่ง ห้วยพึ่งมีไหม
ห้วยพึ่งครับห้วยพึ่งก็มีครับ
ห้วยพึ่งก็มี อ๋อ4 สาขาเลย
แล้ว ก็เพิ่งจะอันนี้อีกอยู่ สมเด็จครับอำเภอสมเด็จ
สมเด็จอ๋อจะไปเปิดสมเด็จอีก
ครับผม
ขอเบอร์โทรครับเบอร์โทรเผื่อสนใจอยากจะติดต่อเบอร์อะไรจำได้ไหม
089
089ครับ
067
067
3957
3957นะครับ
เบอร์เสียสันครับเจ้าของโดรน
เบอร์เสียสันเจ้าของโดรน
ครับผม
นะครับงั้นก็ลองโทรสอบถามกันดูเนาะราคาเท่าไหร่
ครับผม
ครับงั้นเราไปลุยต่อกันเลยครับ
ครับ
เขาก็วิ่งไปเป็นหน้าเป็นหน้านะครับสลับฟันปลาไปมาไปมานะครับไปถึงสุดแปลงก็ขยับมา ครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการฉีดพ่นยานะครับ เป็นปุ๋ยธาตุอาหารรองแล้วก็ ยาหนอนกอแล้วก็เชื้อรานะครับ ในการที่จะรับรวงข้าวนะครับพันธุ์น่าน59เนาะ นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ฝนก็ <laughs> วิ่งตามตูดมานะครับ <laughs> ไม่รู้จะ ตกเช้าปุ๋ยผมทีหนีหมดหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราฉีดไปแล้วนะครับก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกัน นะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่งนะฮะสำหรับการพ่นพื้นที่10ไร่นะครับสำหรับแปลงนะครับรวมคันนาไปด้วยนะครับ10ไร่นี้ นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ ถ้าท่านใดนะครับถูกใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็กดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งในช่อง YouTube แล้วก็ช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ YouTube ชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับถ้าเป็น Facebook ก็ข้าวเหนียวกข6ต้นเตี้ยน่าน59นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาทุกท่านไปก่อนครับฝนจะมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ